ยายขัวหมูใส่ฟักทองเด้อเด้อ นี่สับไว้แล้ว นี่ตะไคร้เอาลงไปเลย แกงหมูใส่ฟักทองตำพริกไว้เรียบร้อยแล้ว แกงอีสาน แต่ว่าบ่ใส่ปลาร้าหรอกแกงหมูใส่ฟักทอง ไม่ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว เดี๋ยวเกลือไปแล้วก็ใส่เกลือใส่บักพริกแล้วตำบักพริกใส่แล้ว ตำใส่พริกแล้วเออ ขอข้างเออ ขอขัว โอ้ยใส่กามันห่อนเลย ขัวนี่จะน้อยก็ค่อยจะเอาผักลงขัวน้ำกัน ทางนี้แตก ขัวไปเรื่อยๆเห็ดจักน้อยก็เอาผักลงได้ ขัวน้ำกันเลย ขัวผักสุกจักน้อยก็ตอนน้ำใส่ แกงหมูใส่ฟักทองเอาเอาผักลง ขัวน้ำกันไปเลย ขัวนี่นี่จักน้อยค่อยใส่น้ำ ขอน้ำหยอดจักหน่อยเนี่ยมันใหม่ มันไฟแห้ง พอ บ่เป็นหยังดอกมันบ่ข้าวดอกหมู ไฟมันแห้งเกิน เป็นตะมันใช่ป่ะ แกงหมูใส่ฟักทองตัวนี้ ขัวไปเรื่อยๆก็ค่อยใส่น้ำใส่ อืมร้อนอากาศร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย ขัวไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยมันหดกับไฟได้ก็นั่น บัวแบบอีสาน แล้วสุดท้ายเขาหา ผักอีตูมาใส่ มันสุกๆใส่ตอนปรุง หัวจะน้อยก็ใส่เสือน้ำใส่ แกงหมู ใส่บักอึคนอีสานเอิ้นบักอึ คนไทยเอิ้นฟักทอง ยายจะน้ำใส่ได้ไหมเด้อ ใส่หลายเติบก่อนเพื่อผักเปื่อย ยายเบิ่งก่อน เอาเล็กน้อย เอาพอฝาปิดแบบนี้ พอปิดไว้